ณ วัดประชานิยมนะครับ เจดีย์ใหญ่ <coughs> กำลังสร้างนะครับ ยังไม่เสร็จ ก็เงียบสงบดีครับ ท่ามกลางแสงแดดที่ จัดจ้านกันเลยทีเดียววันนี้ กันสั่นเราจะป้องทำงานดีไหม ลองดูนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ วิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์นะครับ มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยครับ สถาบันการศึกษาที่ผมมาเรียนนะครับ หกปีครับ หกปีจบ และทั้งตรีและโท
ที่หน้าบ้านก็ได้ครับ ได้ใหญ่ไปเปิ้ลนะ ไว้ที่หน้าบ้าน ไม่เอาไว้หน้าบ้าน คนหมู่บ้านเดียวกัน
<laughs>